โอเค สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม PUBG New State นะครับ กับการตามหาภารกิจของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับของซึ่งภารกิจนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ไม่มีเวลาตัดนะครับผมก็อาจจะมาลงช้านิดนึงนะครับ โอเคครับภารกิจนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมภารกิจนี้จะอยู่ชั้น 2 ของเมือง เวอร์มอนต์นะครับ บ้านคนรวยนะครับผม ก็เป็นพรมนะครับ เป็นผ้าพรมสีแดงนี่แหละครับ คือไม่รู้ว่าเป็นลายอะไรนะครับผม ก็เก็บจำนวนผืนเดียวนะครับ ชิ้นเดียวนะครับ เรียบร้อยครับผมภารกิจสำหรับเมืองเวอร์มอนต์ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับสำหรับภารกิจนี้อยู่ที่มอนะครับ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเมืองได้หรือเปล่านะครับผม ก็ ให้เราไปที่โกดังนะครับ ไม่ต้องขึ้นไป คือไม่ต้องขึ้นไปบนอาคารอย่างผมนะครับ ซึ่งมันไม่มีนะครับบนอาคารอ่ะ คือผมหาทุกชั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะชั้นแรก ชั้น 2 ชั้น 3 ผมหาหมดนะครับ คือผมหาไม่เจอนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่โดนยิง ผมก็รับชมศัตรูนะครับ แล้วก็เห็นเขาขึ้นมาบนโกดังนี้นะครับ แล้วก็มาเห็นกับนี่ครับ มันเป็นกล้องส่องทางไกลนะ อันนี้คือมันเกินคาดมากนะครับผม เพราะว่าผมไม่นึกเอะใจเลยว่าจะอยู่บนโกดังนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมไปแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาหน้ามอนะครับ แล้วก็เบี่ยงซ้ายไปขึ้นโกดังนะครับผม ชั้นดาดฟ้าของโกดังเลยนะครับ สำหรับภารกิจสุดท้ายนี้มันจะมีทุกเมืองนะครับผมแทบจะทุกเมืองเลยนะครับ แค่เราหาลักษณะบ้านนะครับ ลักษณะบ้านแบบนี้ครับ บ้านเล็กๆแบบนี้นะครับ คือเมืองไหนก็ได้ครับผม อันนี้ผมยังไม่เข้าเมืองเชสเตอร์เลยนะครับ ผมเพิ่งออกจากมอมานะครับ แล้วผมก็เจอแล้วครับภารกิจ 2 ชิ้น ก็แค่หาบ้านแบบนี้ครับ แต่ที่ผมแนะนำเชสเตอร์เพราะว่าเมืองแบบนี้มันเยอะนะครับผมสำหรับเมืองเชสเตอร์นะครับ เพราะว่ามันมี 2-3 เมืองติดกันเลยนะครับ มันก็เลยเยอะนะครับ ผมก็เลยแนะนำเมืองนี้นะครับ โอเคครับผมภารกิจของเราก็ครบเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็กดรับทีเดียวไปเลยนะครับ โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภารกิจนี้ มีใครทำไปหรือยังครับ หรือว่ายังไม่ได้ทำ ถ้าได้ทำไปแล้วก็ อยากรู้ว่าใช้เวลากี่นาทีกันนะครับ ในการตามหาภารกิจนี้นะครับ ภารกิจในเมืองมอนี่มันค่อนข้างหายากจริง ๆ นะครับ ผมหายากมากเลยกว่าจะเจอนะครับ โอเคครับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight.